สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับกับรายการเกษตร Smile Style กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับบรรยากาศพิเศษครับที่ทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับจัดขึ้นมาเพื่อเกษตรกรนั่นเองครับผม โดยมีเป้าหมายนะครับที่จะพัฒนานะครับการให้บริการแก่เกษตรกรของประเทศไทยครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นตามนโยบายของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เตรียมยกระดับสำนักงานกฟก.เป็นศูนย์กลางการให้บริการเกษตรกรสมาชิก โดยเร่งเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ โดยเฉพาะบุคลากรที่ต้องพร้อมให้บริการกลุ่มเกษตรกรในทุกด้าน ทั้งการจัดการหนี้ การฟื้นฟูอาชีพ และพัฒนาภาคเกษตรกรรมทั้งระบบ โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับเจ้าหน้าที่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเพิ่มทักษะและความชำนาญให้กับบุคลากร ในการให้บริการกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ และให้กฟก.เป็นศูนย์กลางการให้บริการเกษตรกรอย่างแท้จริง
แล้วโครงการดีๆนะครับที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็เพื่อพัฒนานะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารนะครับของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับซึ่งท่านดำรงตำแหน่งนะครับรองเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับท่านสมยศพิรานคำครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะทราบนะครับว่าในการจัดงานสัมมนาครั้งนี้นะครับเราจัดงานเพื่ออะไรครับ
ในวันนี้นะโครงการที่เรามาทำเนี่ยเป็นเรื่องของหน่วยงานสนับสนุน มันจะแบ่งเป็นสองอย่างนะ
ครับ
เหมือนกับทหารฮะ
อืม
นักรบคือออกแนวหน้าไปรบไปฟาดฟัน
<laughs> ครับผม
ส่วนที่อยู่แนวหลังก็คือเป็นเป็นกองบำรุงอ่ะกองหนุนกองหนุนอันนี้ที่ที่มานี่คือกองหนุน
กองหนุน อ่าครับผม ครับ
อ่ามันจะเรียนรู้เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
การเงินการบัญชี
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสนับสนุนอำนวยความสะดวก แล้วก็เพื่อจะส่งเสริมให้กองทัพข้างหน้าเดินต่อไปได้ โดยเฉพาะอย่างหน่วยงานเราเนี่ยมันมีระเบียบวิธีปฏิบัติมากมาย
ครับ
เรื่องของการบริหารนั้นระเบียบกฎหมายก็เยอะแยะ
ครับ
นะครับวิธีการขั้นตอนเยอะแยะทั้งของเราเองทั้งของของรัฐเองที่มันเกี่ยวข้องกันนะที่ต้องทำเพราะนั้นเอง
อืมครับผม
มันต้องมันต้องทำความเข้าใจทบทวนสิ่งที่มีอยู่
ครับ
แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นระเบียบมันมีใหม่เราก็ให้เด็กเข้ามาทำความเข้าใจถ้าเราไม่ทำอย่างนี้
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้องๆพนักงานเราซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขาเดินทางไปทำงานลงพื้นที่
ครับผม อืม
สนับสนุนเองถ้าเกิดมันไม่พร้อมพรักเนี่ยปัญหาเกิดขึ้น
ครับผม อ๋อ เพราะว่าจริงๆเรามีเขาเรียกว่าคน่ที่อยู่คอยดูแลพี่น้องชาวเกษตรกรนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ใช ครับครับครับผม ครับพอปัญหาเกิดขึ้นปั๊บมันจะส่งผลต่ออะไรรู้ไหม
ครับ
พี่น้องเกษตรกรอาจจะได้รับการบริการไม่ทั่วถึง
อืม
ไม่ครบถ้วน
ครับ
ขาดโอกาสในการทำงานในการในการได้รับความช่วยเหลือ
อืม ครับ
จนกระทั่งส่งผลมาถึงกองทุนส่งผลมาถึงของบอร์ด
อืม
ส่งผลไปถึงรัฐบาลด้วยเป็นภารกิจสำคัญที่ทางสำนักงานกองทุนเองนะเราจะต้อง
ครับ
ตระหนักในเรื่องเหล่านี้ซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการตั้งแต่บอร์ดใหญ่นะ
ครับ
มีท่านนายกมอบให้ท่านรองนายกท่านจุรินทร์
อืม ครับ
ลักษณะวิสุทธิ์มาเป็นประธาน
ครับ
แล้วก็รวมถึงบอร์ดบริหาร
ครับ
นะที่ที่อนุมัติโครงการให้กับเรา
ครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะซึ่ง
อืม
สำนักงานเองในฐานะที่ผมได้ดูแลเรื่องนี้ที่เลขามอบให้หมายมา
ครับผม
ก็เราก็พยายาม ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกร
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จัดเวทีการสร้างความเข้าใจสมาชิกกฟก.เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.การแก้ไขปัญหาหนี้และการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพ มีนายสำเริงปานชาติ รองประธานกรรมการบริหารคนที่สองเป็นประธานเปิดงาน นายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุล รองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่งร่วมพบปะสมาชิกในเวที โดยนายสกายพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ได้มอบหมายให้นายวงวลิตวงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ นายประยงอัธจักรผู้อำนวยการสำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่สาม นายวัชรางกูลแสนเสริม หัวหน้าสำนักงานสาขาจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าสำนักงานสาขาจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอุดรธานี และเกษตรกรสมาชิกจำนวนกว่า สองพัน คน
สวัสดีครับพบกับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับกับรายการเกษตร Smile Style กองทุนครับ ปัญหาทุกปัญหาจะหมดไปเมื่อกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้ามาช่วย ร่วมปลดล็อกเกษตรกรไทยไปด้วยกัน พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ได้เวลาความมัน เมื่อช้างศึกพร้อมผงาดแข่งโชว์ skill ในดินแดนอาหรับดวลเดือดยอดทีมจากโซนเอเชีย ในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ทีมชาติไทยท้าดวลเจ้าถิ่น ยู เอ อี ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ร่วมเชียร์ไทยให้ดังกึกก้อง สนับสนุนโดย
รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พบกับ ชมสนามแอนฟิลด์พร้อมชิมเบอร์เกอร์ and ล็อบสเตอร์ไม่กินไม่ได้แล้ว เที่ยวอเมริกันวิลเลจพร้อมชิมไอศกรีมใส่เกลือห้ามพลาดเด็ดขาด สักการะเจ้าแม่กวนอิมหลินอึ๋งพร้อมล้วงสูตรเด็ดก๋วยเตี๋ยวหลอดดานังยิ่งกินยิ่งติดใจ ออกเดินทางค้นหาความอร่อยได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้สายเนื้อห้ามพลาดไปตลอดกินแบบเต็มอิ่มกับร้านเนื้อตุ๋นเจ้าดังจัดเต็มคุณภาพกับเนื้อชิ้นโตเต็มคำต่อด้วยไปเปิดเคล็ดลับการสร้างอาชีพสร้างรายได้กับเทคนิคการปลูกแตงกวาจากเกษตรกรตัวจริง และไปดูเส้นทางชีวิตของอดีตหนุ่มโรงงานที่ถูกดักปล้นจนทำให้ต้องกลายเป็นคนพิการทั้งหมดนี้ติดตามได้ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้เก้าโมงตรง
ผมฝากลูกด้วยครับ พ่อเองขายให้กับข้าแล้วเองต้องอยู่ที่นี่ ปล่อยลูก เฮ้ย เฮ้ย
สิบกว่าคนผมช่วยเขาไปเองไปทางนี้นะไปให้รอดนะผมโดน
ของที่เอามาจำนำกับรายการเราคือ
ชุดนักมวยครับผม
ติดตามชมรายการเกมรับจำนำวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านยศวัฒน์ชัยวัฒนสิริกุลครับ อยากจะให้ท่านยศวัฒน์นะครับได้พูดถึงนะครับในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรสี่ธนาคารรัฐว่าตอนนี้นะครับเรามีการดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราเริ่มจากการที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาส ชำระหนี้แทนภายใต้สิ่งที่กองทุนฟื้นฟูเราเนี่ยนะครับได้รับงบประมาณเป็นช่วงๆมันไม่ทันต่อสถานการณ์จึงจำเป็นจะต้องเสนอเป็นโครงการเพื่อแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบ เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ให้ครม.เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหากับพวกเรานะครับแต่ภายใต้มติครม.ฉบับนี้มันยังมีบางส่วนที่รัฐเนี่ยจะต้องให้ผลรับรองในการที่จะต้องชดเชยให้กับทางแบงค์ทั้งสี่แห่งหากเขาเข้าร่วมโครงการเพราะในมติคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ในข้อที่หนึ่งเลยนะครับยี่สิบสองมีนาคมเขียนไว้ว่าเมื่อเกษตรกรเนี่ยนะครับที่เสนอโดยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะให้เข้าโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ครั้งนี้เนี่ยให้นำเอาหนี้เพียงครึ่งเดียวของเงินต้น ตามสัญญาหรือเงินต้นที่คงค้างเนี่ยมาปรับโครงสร้างหนี้และให้ตกลงกันว่าจะผ่อนชำระกันกี่ปีสูงสุดไม่เกินสิบห้าปีไว้เมื่อผ่อนชำระงวดสุดท้ายแล้วเสร็จก็จะต้องเอาโฉนดคืนคราวนี้เขียนต่อว่าส่วนที่ขาดหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อผ่อนชำระจบเป็นมติคณะรัฐมนตรีเลยที่เราพยายามเสนอมาสามนัดติดต่อกันอังคารอังคารแล้วก็มาอังคาร
แล้วตอนนี้เรามีความคืบหน้าหรือว่าดำเนินการอะไรไปแล้วอย่างไรบ้างครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากมีการเตรียมการไว้ถ้ารอเงินจากรัฐที่จะเข้ามาเพื่อให้เราไปชำระหนี้แทนเพราะกองทุนฟื้นฟูเนี่ยตามกฎหมายเราต้องเข้าชำระหนี้แทนตามกฎหมายมาตราสามสิบเจ็ดกระบวนการอายุความมันมีอยู่พอมันมีอายุหนี้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่เจ้าหนี้พอผิดสัญญาปีสองปีเขาเริ่มฟ้องเริ่มดำเนินคดีถ้ากองทุนมีงบประมาณเพียงพอที่จะเข้าไปชำระหนี้แทนอันนี้ไม่ไม่ขัดเราก็ไม่จำเป็นต้องเสนอครม.แบบนี้เขาชำระไป แต่บังเอิญเราไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปีมาเนี่ยยี่สิบปีเต็มๆงบมันขาดช่วงเวลาจะชำระนี่ปัญหามันมันมาหมักหมมมากมายแล้วถ้ามีโครงการนี้เขาจึงดำเนินการเพราะนั้นตัวกลุ่มเป้าหมายมันมีความพร้อมหมดแล้วทางสำนักงานสาขาเนื่องจากผมเป็นประธานคณะกำกับดูแลเรื่องมติครม.ยี่สิบสองอยู่ด้วยผมก็ได้ประชุมและก็สั่งการมอบหมายให้กับทางสาขาจังหวัดเตรียมกลุ่มเป้าหมายไว้หมดรุ่นแรกเนี่ยนะครับที่เสนอเข้ามาจากสี่แสนรายไม่พบหนี้ตรงกันเนี่ยหนึ่งแสนมีตรงกันเนี่ยสามแสนเข้าเงื่อนไขตามมติครม.อยู่ ห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายเรามีหมดแล้วครับรอแต่เพียงเครื่องมือเมื่อวันที่สิบสี่นี่เอง ทางแบงก์เองก็พร้อมเราก็พร้อมสำนักงานกองทุนฟื้นฟูก็พร้อมซึ่งตอนนี้เราสามารถดำเนินการได้ในทันทีใน ห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะครับจำนวน สองหมื่นสองพัน กว่าคน
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ท่านยศวัฒน์นะครับได้ฝากเน้นย้ำนะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นสมาชิกกับเราหน่อยครับ
แน่นอนครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องกลุ่มแรกและกลุ่ม สามแสน กว่าที่เป็นหนี้กับธนาคารของรัฐสี่แห่งธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank และใหญ่สุดคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์คือธกสที่พวกเรารู้จักกันกองทุนฟื้นฟูเราเปิดโอกาสจริงๆเพราะหนี้ที่มาผ่อนชำระเนี่ย เราตั้งพัก แน่นอนครับกลุ่มลูกหนี้รายอื่นๆอาจจะมองว่าเอ๊ะมันมีสิทธิพิเศษอะไรเราไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเจ้าหนี้ก็ยังตั้งหนี้ไว้ว่า เอ็ม อาร์ ลบสาม เอ็ม อาร์ คือเจ็ดบาทลบออกสามยังเหลือสี่บาท ตั้งไว้เพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องรับผิดชอบนะแต่ถ้าเราส่งได้ตามสัญญาเนี่ยนะครับก็เป็นความโชคดีที่เจ้าหนี้จะยกดอกเบี้ยที่ตั้งไว้ทั้งหมดสรุปก็คือไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะครับ แต่ข้อดีอีกในข้อห้าในสัญญาที่เราได้ทำร่วมกับเจ้าหนี้สี่แห่งนึงครับ เพื่อเปิดโอกาสให้กับเจ้าหนี้ถ้าการชำระหนี้โดยทั่วๆไปนะถ้าคุณชำระผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วมันไม่สามารถที่จะชำระไปต่อได้เนี่ยผ่อนไปเท่าไหร่ก็กลายเป็นดอกเบี้ยแต่คราวนี้เมื่อมาผ่อน ผ่านโครงการนี้นะครับแม้จะไปทำกับเจ้าหนี้เดิมก็ตามเนี่ย ทางเจ้าหนี้อนุโลมว่า ผ่อนไปเท่าไหร่ถือเป็นเงินค่าผ่อนทั้งหมดที่เหลือให้มาแจ้งต่อกองทุนฟื้นฟูกองทุนจะรีบเข้าไปชำระหนี้แทนภายในเก้าสิบวันก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ในการของพี่น้องเกษตรกรผู้เดือดร้อนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านยศวัฒน์นะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ครับและในช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมเคล็ดลับนะครับในการทำเงินแสนได้นั่นเองครับ สวัสดีครับพบกับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับกับรายการเกษตร Smile Style กองทุนครับ ปัญหาทุกปัญหาจะหมดไปเมื่อกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้ามาช่วย ร่วมปลดล็อกเกษตรกรไทยไปด้วยกัน พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เศรษฐีป้ายแดงเปิดสูตรลับเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือยอดขายวันละสองร้อยตัว
ก็เริ่มจากคู่เล็กๆก่อน สามพัน ห้าพัน จนหลังๆนี่คือติดหนักคู่หนึ่งต้องมี ห้าหมื่น
พาบทเรียนชีวิตแม่ค้าข้าวต้มซุปเปอร์มัง
ลูกคนเนี้ย เขาโกรธแม่ว่าทำไมแม่ถึงต้องเลิกกับพ่อ มาหาแม่เถอะค่ะ เขาไม่โอเคกับแม่เลยอะ
เศรษฐีป้ายแดงวันอาทิตย์นี้ห้าโมงเย็นห้ามพลาด
ได้เวลาความมันเมื่อช้างศึกพร้อมผงาดแข่งโชว์ skill ในดินแดนอาหรับดวลเดือดยอดทีมจากโซนเอเชียในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมทีมชาติไทยท้าดวลเจ้าถิ่น ยู เอ อี ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ร่วมเชียร์ไทยให้ดังกึกก้อง สนับสนุนโดย
ผมถูกโกงผมเปิดปากพูดอะไรได้บ้างไหม
ผมเปิดปากพูดเลยนะที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง
คอยดูนะฉันจะเปิดปากแฉให้หมดเลยเปิดปาก
พูดได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
พูดได้สิครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
ฉันยังไม่รู้
พูดออกไปใครจะเชื่อ
ถ้าดีๆก็ทำกันไม่ได้แบบนั้น
บูลลี่กันอีกแล้วอ่ะ
เปิดปาก
เปิดความจริง
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้สายเนื้อห้ามพลาดไปตลอดกินแบบเต็มอิ่มกับร้านเนื้อตุ๋นเจ้าดังจัดเต็มคุณภาพกับเนื้อชิ้นโตเต็มคำต่อด้วยไปเปิดเคล็ดลับการสร้างอาชีพสร้างรายได้กับเทคนิคการปลูกแตงกวาจากเกษตรกรตัวจริง และไปดูเส้นทางชีวิตของอดีตหนุ่มโรงงานที่ถูกดักปล้นจนทำให้ต้องกลายเป็นคนพิการทั้งหมดนี้ติดตามได้ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้ เก้าโมงตรง
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่วันครับซึ่งพี่วันนะครับก็มีตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้าสำนักงานนะครับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองครับผมกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของเรานะครับเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรด้านไหนบ้างนะครับ
ภารกิจหลักอยู่สองภารกิจค่ะ
ครับผม
ภารกิจแรกก็คือการจัดการหนี้
อืม
ชำระหนี้แทนเกษตรกรหรือ
อันนี้ปัญหาสำคัญเลยนะครับผมอืม
ใช่ดูแลหนี้แทนเกษตรกรนะคะภาระที่สองก็คือการฟื้นฟูอาชีพให้กับสมาชิกองค์กรเกษตรกรค่ะขั้นตอนก็คือกลุ่มองค์กรนะคะก็ต้องเสนอแผนโครงการนะคะ
อืม
มาที่สำนักงานกองทุนนะคะ
ครับ
เมื่อสำนักงานกองทุนได้รับแผนโครงการของกลุ่มองค์กรเกษตรกรเรียบร้อยแล้วเราก็จะตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสาร
อืม ครับ
เมื่อถูกต้องครบถ้วนแล้วเราก็จะนำเสนอคณะอนุกรรมการจังหวัดพิจารณากลั่นกรองแผนโครงการในเบื้องต้น
อืม อือฮึ
แล้วก็พร้อมต้องมีความเห็นประกอบเพื่อส่งต่อให้คณะกรรมการพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะสำนักงานกองทุนสาขาก็จะส่งเรื่องแผนโครงการนี้ค่ะเข้าไปยังสำนักฟื้นฟูที่สำนักงานใหญ่นะคะ
อืม อืมครับผม
เมื่อสำนักฟื้นฟูได้รับเอกสารของแผนโครงการของที่สาขาจังหวัดส่งไปเขาก็จะตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของแผนโครงการถ้าเรียบร้อยดีก็จะนำเสนอคณะกรรมการบริหารในกรณีที่วงเงินเกิน ห้าแสน บาท
อืม
ถ้าเสนอท่านเลขาธิการกองทุนในกรณีวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท
อือฮึ
สำนักฟื้นฟูค่ะ
ครับ
ก็จะเสนอขออนุมัติงบประมาณและโอนเงินงบประมาณมาให้กับกลุ่มองค์กรที่เสนอโครงการสาขาก็จะมีหน้าที่แจ้งไปยังกลุ่มองค์กรนะคะว่าตอนนี้ เงินเงินได้มาถึงอยู่ที่สาขาแล้วนะคะ
อืม
กลุ่มองค์กรก็จะต้อง ไปทำการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรองรับเงินที่เราจะโอนไปให้กับกลุ่มนะคะ
ครับ อืม
เมื่อเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วกลุ่มองค์กรก็เอาบัญชีค่ะสำเนาหน้าบัญชีมาให้เรา ที่สำนักงานนะคะเพื่อเราจะ โอนเงินเข้าบัญชีนะคะแล้วก็ เราจะลงไปประชุมกลุ่มเพื่อชี้แจงวิธีการขั้นตอนระเบียบหลักเกณฑ์ในการที่จะเบิกเงินนะคะ
อือฮึ
เมื่อกลุ่มรับรู้รับทราบแล้วเนี่ยกลุ่มก็จะ ยื่นหนังสือขอเบิกงวด เงินมาที่กองทุนฟื้นฟูพร้อมเอกสารหลักฐานแนบต่างๆถูกต้องครบถ้วนสาขาจังหวัดก็จะโอนเงินนะคะ อาจจะแบ่งเป็นสองงวดนะคะ
ครับ
โอนเงินงวดที่หนึ่ง ไปให้กับกลุ่มองค์กรนะคะ
ครับ
เมื่อองค์กรได้รับเงินแล้วนะคะเขาก็จะไปทำกิจกรรมตามที่เขาเสนอแผนโครงการมานะคะ
อืมก็คือโครงการต่างๆที่เขาเสนอมาว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่เขาใช่เขาจะทำกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีเนี้ยถ้าเขาจะเบิกงวดต่อไปหรืองวดที่สองนะคะเขาต้องเคลียร์เอกสารในงวดที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางบัญชีเอกสารอะไรการเงินอะไรเงี้ยค่ะเขาต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย
อือฮึ ครับ อืม ครับ อือฮึ
แล้วเราก็จะไปติดตามความก้าวหน้าว่าที่เราให้ไปงวดงวดที่หนึ่งเนี่ยค่ะเขาเอาไปทำจริงไหมได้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 ตามที่เขาเสนอแผนมาที่เราไหม
อืม ครับ อา ก็ต้องมีหลักฐานให้ถูกต้องนะครับ
ใช่ถ้า
แล้วก็ต้องมีการทำแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องต่อไป เพื่อให้เราได้ตรวจสอบว่าเอ่อ
อ่า
ไอ้โครงการเหล่านั้นน่ะมีการพัฒนาต่อเนื่องขึ้นไปหรือเปล่า อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็คือเราเราลงไปตรวจสอบว่าเขาเอาเงินไปแล้วงวดที่หนึ่งเนี่ยค่ะเขาไปทำตามกิจกรรมหรือเปล่า
อืม อา ถูกต้องไหม
ถ้าใช่ถ้าเขาถูกต้องครบถ้วนเอกสารถูกต้องเราก็ให้เขาทำเสนอขอเบิกงวดเงินงวดที่สองหรืองวดต่อไปนะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะแล้วก็เราก็จะทำสัญญากับกลุ่มองค์กร
อืม
แล้วก็โดยมีสมาชิกในกลุ่มองค์กรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
ครับ
มาเป็นผู้ค้ำประกันในสัญญาด้วยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เขาจะผ่อนชำระคืนกองทุนเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง
อืม
จำนวนก็ถ้าวงเงินไม่มากเนี่ยก็เต็มที่ก็ห้าปีก็คืนปีละครั้ง
ครับ อืม
เมื่อก่อนนะคะมันก็จะมีเสียดอกเบี้ยร้อยละบาทนะคะแต่ปัจจุบันไม่มีดอกเบี้ยค่ะก็คือชำระชำระเท่าไหร่ก็คือเป็นเงินต้นทั้งหมด
อืม อ๋อครับผม ครับ
ก็ถ้าว่าห้าแสนเขาชำระคืนปีละแสนก็คือคือคือห้าปีก็พอดีก็ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเมื่อเขาชำระเงินคืนกองทุนค่ะชำระเงินคืนกองทุนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทางสำนักงานกองทุนก็จะไปปิดโครงการให้เขาว่าคืออันเนี้ยคือโครงการเขาเรียบร้อยแล้วแต่ในใน
ครับ อ๋อ ดีมาก ๆเลย เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
ใช่ค่ะแต่ในช่วงที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะสำนักงาน
ครับ
ก็มีหน้าที่ลงไปติดตามความก้าวหน้าก็คือในปีแรกอะค่ะ
ครับ
เราจะลงติดตามทุกเดือน
ครับ
แล้วก็กลุ่มองค์กรก็ต้องรายงานความก้าวหน้ากับสำนักงานทุกเดือน
อือฮึ
หลังจากปีแรกถัดไปพอปีที่สองถึงปีที่ห้าเราจะลงไปตรวจสอบติดตามความก้าวหน้าเนี่ยค่ะไตรมาสละครั้งไตรมาสก็คือสามเดือนครั้ง
อือฮึ ครับ
ค่ะก็จนจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการปิดโครงการค่ะ ค่ะ
อืม อะ งั้นให้พี่วันนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมว่า เออ ถ้าเขาอยากเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับ ต้องทำยังไงบ้างครับผม
ค่ะ เรียนพี่น้องเกษตรกรนะคะก็คือถ้าหากมีความประสงค์จะมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะคะ
ครับ
ในเบื้องต้นก็คือต้องมีกลุ่มองค์กรสังกัดนะคะถ้าไม่มีกลุ่มองค์กรก็คือสมาชิกในหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียงอะค่ะก็ต้องรวมตัวรวมกลุ่มกันมาให้ได้ห้าสิบคนขึ้นไปนะคะแล้วก็มาขอขึ้นทะเบียนองค์กรกับกองทุนฟื้นฟูค่ะ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ได้รับสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรนะคะถึงจะจัดการหนี้หรือชำระหนี้ไม่ได้
อืม
เราก็ยังสามารถชะลอการดำเนินคดีหรืออะไรให้กับเกษตรกรได้นะคะ
ครับผม
ก็ขอย้ำนะคะว่าการมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนหรือการขึ้นทะเบียนหนี้หรือว่าการยื่นเสนอแผนโครงการนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสามารถมาติดต่อได้ที่สำนักงานกองทุนสาขาจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งสำนักงานเราตั้งอยู่ที่ ตรงนั้นเขาจะเรียกหมู่บ้านเขาวังเมืองใหม่นะคะติดกับ
อืมเขาวัง ครับ
ติดกับวัดถ้ำแก้วนะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะก็คือศูนย์ สาม สองนะคะ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ หก สามค่ะเบอร์สำนักงานนะคะศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หกค่ะ
อ๋อวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วันมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับกับพี่น้องชาวเกษตรกรแบบนี้ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ชาตินะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับธนาคารมูลไส้เดือนและสวนปันสุขอ๋อพอฟังแบบนี้แล้วครับต้องถามพี่ชาตินิดนึงนะครับในเรื่องของที่มาที่ไปนะครับของธนาคารปุ๋ยมูลไส้เดือนและก็สวนปันสุขนะครับ
ครับ แรงบันดาลใจเกิดมาจากกองขยะ
ครับ
คือบ้านผมอยู่ในตลาด
ครับผม
พ่อค้าแม่ค้าก็ตีสองตีสามเขามาขายขายพวกผลผลิตทางการเกษตร
อืม ครับ อือฮึ
ปอกเปลือก ใบไม้ใบหญ้านะเพื่อให้มันสวย
ครับ ครับ
เราก็เลยหาช่องทางในการกำจัดขยะก็เลยมาศึกษา
ครับ
โดยที่ข้อจำกัดในเมืองเนี่ยมันเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไม่ได้
อ๋อใช่
ไก่ก็มีมลภาวะทางเสียงงัวก็มีมลภาวะทางเสียงและกลิ่น
ครับ อืม <chuckles>
ก็เลยมาศึกษาเรื่องการเลี้ยงไส้เดือน
อืม
ข้อดีของเขาคือไม่มีมลภาวะทางเสียงและกลิ่น
อืม
และยังกินขยะเหล่านี้
อืม
ให้กลายเป็นปุ๋ย ก็เลยลงเริ่มสนใจหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เริ่มลงมือทำครั้งแรกก็ล้มเหลว
อืม
เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้
ครับ
ก็เริ่มใหม่ ทีนี้ก็เริ่มทำ bedding ให้มันดี แล้วก็เริ่มเลี้ยงจริงๆจังๆมันก็ได้ผลอย่างที่เราคิดไว้
อืม อืม
ทันทีที่ผมเอาไปปลูกพืชปลูกผักแล้วมันมันดีต่อตอบโจทย์
ครับ อืม
ผมก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เลย
อ๋อครับผม
โดยให้ผู้สนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นได้รับโอกาสจากหน่วยงานกองทุนฟื้นฟู
อืม
ซึ่งเขาเปิด
อืม
ตอนนั้นเป็นงบสนับสนุนสามหมื่น
ครับ
บาท
ครับ
เราก็แจกจ่ายให้สมาชิกเนี่ย
ครับ
ไปเลี้ยงแบ่งปันกันเลี้ยง
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเลี้ยงกันอยู่
ครับผม
ภาคการผลิตเนี่ยบางทีมันเป็นฤดูกาล
ครับ
เช่นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อืม
มันมันทำให้ปุ๋ยเนี่ยมีผลกระทบไปด้วยพอน้ำท่วมไม่มีพื้นที่ปลูกเขาจะซื้อปุ๋ยไปทำอะไร
อืม ครับ
เราก็เลยช่วยเหลือ
อืม ครับ
สมาชิกกันโดยการ รับซื้อผลผลิต เขาจะได้มีเงินหมุนเวียนในการอยู่ได้
อืม ก็แปลว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ต้องเขาเรียกว่ามีการช่วยเหลือตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าได้รับโอกาสดีๆนะครับจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาด้วยแบบนี้
ถูกต้องครับ
อาครับผม
นับว่าว่าถือว่าองค์กรนี้ เติบโตมาจากเงินของกองทุนก็ไม่ผิด
อืมครับผม
กับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่เราผลิตแล้ว
ครับ
เรายังเผยแพร่เรื่ององค์ความรู้
อืม
ให้ชาวบ้านหนึ่งลดละเลิกสารเคมี เพราะสารเคมีมันเป็นอันตราย
อ๋อ ครับ อือฮึ
ผลิตปุ๋ยไส้เดือน
ครับ
คุณก็เอาไปใช้ในแปลงปลูกแปลงข้าวนาบุญข้าวหอม
อืม ครับ อือฮึ
เขาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเขาก็ลดปัจจัยการผลิตแล้ว
ครับ อา
สังคมเมืองมันมันเป็นสังคมบริโภคตลอด ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผลิตกันเอง
ครับผม <chuckles>
ดังนั้นเราจะต้องอยู่กับโควิดให้ได้
ครับ
เราก็จึงจึงมีแนวคิดว่าทำโครงการสวนปันสุขเนี่ย มันถูกดีไซน์มาว่าพื้นที่แค่สามตารางเมตรเนี่ย
อืม ครับผม
ชั้นล่างเลี้ยงไส้เดือนสิบสองกะละมัง
อืม
ชั้นที่สองปลูกต้นอ่อนทานตะวันได้แปดถาด
อืม
ชั้นบนปลูกต้นสลัดได้ สิบสองกะละมัง
ครับ
มันก็จะเกิดผลผลิตเหล่านี้เกิดขึ้นมูลไส้เดือนหนึ่งกะละมังเบอร์ห้าสิบมันจะได้ปุ๋ยห้ากิโลดังนั้นสิบสองกะละมังมันก็ได้หกสิบกิโล
ครับ
ปุ๋ยก็เพาะต้นอ่อนเจ็ดวันตัดต้นอ่อนหนึ่งถาดก็ได้หนึ่งร้อยแล้ว
อืม อืม
สามสิบวันก็ได้ สามพัน แล้วตัดเสร็จปุ๋ยมันกินไม่หมดหรอกครับต้นอ่อนก็เอาวัสดุปลูกอย่างอื่นเช่นมะพร้าวสับกับแกบแช่น้ำแล้วมาปักมาปลูกผักสลัด
อืมครับผม อืม
เหล่านี้เป็นการแนะนำให้คนคนเมืองช่วยเหลือตัวเอง
อือฮึ
ทำเหมือนเป็นงานอดิเรกอะแต่มีรายได้
อืม
อย่างน้อยไม่ไม่ต่ำกว่าห้าพันนะครับถ้าลองทำอย่างนี้
ครับผม แล้วเอ่อเจ้าปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบนี้นะครับ สามารถสร้างเงินแสนได้ยังไงครับ
ถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดหนึ่งเดือนคุณต้องขยายอย่างน้อยเท่าตัว
ครับ อืม
หนึ่งกะละมังคุณลองคูณไปหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดเป็นสิบหก
เท่าตัวไปเรื่อย
เท่าตัวไปเรื่อยไปเดือนที่สิบก็เริ่มเป็นห้าร้อยกว่าละ
ๆอือฮึ
หนึ่งปีเนี่ยมันจะกลายเป็นสองพัน สองพันกว่ากะละมัง
อือฮึ
คูณด้วยกะละมังละสองร้อยผมขายรถแล้วนะ
ครับผม
มันได้เป็นเงินล้านกว่าบาทมั้ง
โอ้ก็ต้องบอกว่ารายได้นี่แปลว่าถ้าใครเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มสหกรณ์วิสาหกิจของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการพัฒนาแล้วก็จะได้ในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของเราแล้วก็ทำตามที่เราได้แนะนำไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ส่งเสริมสนับสนุนเรียกเรียกว่าโครงการ บี ซี จี อะไรเนี่ย
ครับผม
เราก็อยู่ในกระบวนการนั้นเต็มๆเลย
อืม
ตั้งแต่กระบวนการการผลิตไม่มีของเสียผมกำลังทำโครงการ รับซื้อผักตบที่เป็นปัญหา
ครับ อือฮึ
กับสังคมในฤดูน้ำหลากไปกีดขวางนะรับซื้อเพื่อเอามาให้ไส้เดือนกินได้ทั้งมิติของสังคมช่วยเหลือสังคมจ้างกันเลย
อือฮึ อือฮึ
รับซื้อเลยกิโลละบาทสองบาทแล้วแต่
ครับ อือฮึ
จำนวนตันก็ตันละพันสองพันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไปแก้ไขปัญหานั้นได้แล้วก็ไปเพิ่มเพราะว่าผักตบมันเป็นผักใบเขียวมันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับอันนี้ก็ทำอยู่
พี่ชาติพาผมไปดูหน่อยนะครับว่าโอ้โหการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนต้องทำยังไงบ้างนะครับผมอ่าอยากจะทราบจริงๆเลยนะครับผมไปครับผมอ่ะนี่คือที่พี่สุชาติบอกนี่คือขั้นตอนแรกนะครับของการเลี้ยงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไส้เดือนเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเราได้ขี้งัวมาผมใช้ขี้งัวนม
ครับอ๋อ
เอามาแช่น้ำจะแกะหรือไม่แกะก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่เสียต้องผมสะดวก
ครับผม ง่ายๆเลยเอามาหนึ่งถุงอย่างเงี้ยนะครับผมขี้วัว
ใช่ครับก็โยนใส่แช่สามวัน
แช่น้ำไว้สามวัน
ก็ ก็เอาขึ้นมา
ครับ
บี้ๆหน่อยใส่กระมัง
อือฮึ ใส่กระมังไว้
ปล่อยตัวไส้เดือนหนึ่งลูกก็ใช้ตัวไส้เดือนหนึ่งกิโล
ครับ
ใช้เวลาหนึ่งเดือนกินหมด
ครับ
ก็จะได้ปุ๋ยประมาณยี่สิบกิโลเพราะกระมังหนึ่งได้ปุ๋ยห้ากิโล
อือฮึ
สี่กระมังก็ยี่สิบกิโล
อืม
ดังนั้นขี้งัว หนึ่งลูกมูลค่าเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทโดยประมาณนี้แหละครับ
ใช้เวลาหนึ่งเดือนให้ขี้ไอ้ไส้เดือนกิน
ครับ
ได้ปุ๋ยหนึ่งลูกเป็นมูลไส้เดือนเนี่ยมันลูกละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท
โอ้โหหลายเท่าตัวเลยนะครับอืม
มูลค่าใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นมูลค่าของเขา
นี่หลายคนบอกอยากรู้ว่ากระมังเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนี่กระมังไซส์นี้เลยนะฮะ
นี่ครับ ไซส์ไซส์เบอร์ห้าสิบนะครับ
อ่าครับผม
เราเอาขึ้นมาวางเป็นชั้นพื้นที่ของผมอะซึ่งอยู่ในเมืองมันมัน
ครับ อืม
มันพื้นที่น้อย ใช้พื้นที่แค่แปดสิบกว่าตารางวาสามารถเลี้ยงได้ถึงห้าร้อยกว่ากะละมัง
อืม อืม
ดังนั้นคุณก็คูณเข้าไป กะละมังหนึ่งได้ปุ๋ยห้ากิโล ห้าร้อยกว่ากะละมังก็ประมาณเดือนผลิตสาม สามตัน
ครับ
นะครับใช้ทรัพยากรน้ำก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเริ่มกินแล้ว เห็นไหมครับเขาจะอาศัยอยู่ข้างล่าง
อืม
แล้วขึ้นมาถ่ายข้างบนเราก็วิธีก็วิธีเก็บปุ๋ยกันนะฝาดฝาดที่ร่วนๆซุยๆ
อืม อ๋อ ครับผม
ฝาดหนึ่งครั้งก็ได้ประมาณหนึ่งถึงสองกิโล
โอ้
นะครับอย่างช้าหนึ่งเดือนก็กินหมดต้องเอาไปร่อนละเขาไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับผมและตัวของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก
เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งเท่าตัวเป็นอย่างน้อย
อืม นี่คือรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่งที่หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นว่าไม่มีค่านะครับกับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับแต่ว่าสามารถทำเงินแสนได้นะครับและในสัปดาห์หน้านะครับทางกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับจะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนอีกและผลผลิตนั้นจะเป็นอะไรติดตามชมให้ได้ในรายการเกษตร
นะครับ ถูกต้องครับ
Smile Style กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบกันนะครับทุกๆวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้านะครับทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ